ภาพจากการสะท้อนและการหักเหเป็นอย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่อิงนะคะ พี่จบปริญญาเอกสาขาวัสดุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เคยทำงานเป็นนักวิจัยหลังปริญญาเอกนะคะ ตอนนี้เป็นติวเตอร์มา สิบสอง ปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาอธิบายถึงภาพที่เกิดจากการสะท้อนแล้วก็การหักเหนะคะ รวมถึงสมการที่จำเป็นจะต้องใช้ด้วยค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ วิดีโอก่อนหน้าพี่ได้พูดถึงกฎของการสะท้อนแล้วก็การหักเหไปนะคะ เพื่อความเข้าใจวิดีโอนี้มากขึ้นอย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องดูวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าภาพที่เกิดจากการสะท้อนกับการหักเหนั้นเกิดได้อย่างไร เรามาดูก่อนว่าเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะคะ เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ก็ต่อเมื่อมีแสงค่ะแสงเป็นต้นกำเนิดของการมองเห็นนั่นเองนะคะ แสงเนี่ยจะตกมาตกกระทบวัตถุในกรณีที่วัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเอง จะได้รับแสงมาจากแหล่งกำเนิดแสงอย่างเช่นแสงอาทิตย์ แสงไฟนะคะ แล้วแสงจากวัตถุนั้นนะคะ ก็เกิดการสะท้อนไปยังไปตกกระทบที่เลนตาของเรานะคะ เลนตาก็เกิดการรวมแสงไปตกกระทบที่เลนตินานะคะ แล้วก็ถูกแปลงสัญญาณเป็นกระแสประสาทนะคะ เข้าไปยังสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็น แล้วก็แปลเป็นภาพนั่นเอง ดังนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่าการมองเห็นเริ่มจากแสงก่อนนะคะ แสงนั้นจะเป็นจะเป็นวัตถุที่มีแสงด้วยตัวเอง หรือแสงจากแหล่งกำเนิดแสงอะไรก็ได้นะคะ มาตกกระทบวัตถุ แล้ววัตถุก็เกิดการสะท้อนแสงเข้ามาที่ตาเราและตาเราก็จะทำการรวมแสงด้วยเลนส์นะคะ เลนตาเนี่ยนะคะ ไปตกกระทบที่เลนติน่า แปลงเป็นสัญญาณประสาทนะคะ แล้วก็ไปส่งไปที่สมอง แล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นภาพนั่นเอง อันนี้เป็นวิธีการอธิบายแบบง่ายๆนะคะ แบบสรุปสรุปเนาะะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากภาพจากการสะท้อนก่อน ภาพจากการสะท้อนในที่นี้นะคะ คือเราจะเรียนภาพจากการสะท้อนของกระจกเงา เพราะเราส่องกระจกเงาอยู่ทุกๆวันเนาะ ให้ทางซ้ายมือนะคะ เป็นด้านหน้าของกระจก ก็คือด้านที่เราจะมองเห็นตัวเรานั่นแหละ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นด้านหลังของกระจกนะคะ วัตถุอยู่ด้านหน้ากระจกนะคะ และตาเราอยู่ด้านล่างตรงนี้ เกิดภาพให้เราเห็นได้อย่างไร และภาพอยู่ตรงไหนนะคะ เรามาดูกัน อันดับแรกน้องต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องแสงก่อนหน้านี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่าแสงเนี่ยเขาก็จะมีเส้นรังสีของเขา ซึ่งมันมีได้ทุกที่เลยนั่นแหละนะคะ วัตถุที่ได้รับแสงมาจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยก็สามารถสะท้อนแสงไปยังตำแหน่งต่างๆได้ ดังนั้นเราสามารถวาดเส้นนะคะที่เป็นรังสีของแสงเนี่ยได้หลายเส้นเลย แต่ในหนังสือสสวทบอกว่า นะคะเพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ เราสามารถวาดนะคะอย่างต่ำเนี่ยสองเส้นนะคะเพื่อให้เกิดการตัดกันแล้วเกิดเป็นวัตถุขึ้นได้ ดังนั้นในที่นี้เนี่ยพี่จะวาดแสงที่ทำให้ เกิดการตัดกันของแสงนะคะแล้วมองเห็นเป็นวัตถุได้เนี่ยนะคะเห็นเป็นภาพได้เนี่ยนะคะแค่สองเส้นพอเพื่อว่ามันจะไม่ยุ่งเหยิงเกินไปนะคะเริ่มจากตัววัตถุเนี่ยนะคะ เขาก็มี แสงที่สะท้อนออกมาจากตัวเขานะคะเป็นรังสีออกมาเป็นเส้นรังสีออกมา แต่ว่าตอนนี้ไปตกกระทบที่ผิวของกระจกเงา นะคะเมื่อตกกระทบปุ๊บก็เกิดการหักเหค่ะเข้ามาที่ตาเรานะคะหลักการยังเหมือนเดิมนะคะถ้าเราสร้างเส้นแนวฉากขึ้นมานะคะมุมตกกระทบตรงนี้จะเท่ากับมุมหักเหเห็นไหมเข้ามาที่ตาแต่ถ้าเป็นเส้นเดียวเนี่ยนะคะ อ่ามันจะอธิบายยากว่าจะเกิดภาพยังไงเราก็ต้องวาดอีกหนึ่งเส้นนะคะสมมติว่าพี่วาดจากเส้นนี้ลงมานะคะไปตกกระทบ นะคะที่กระจกเงานะคะเขาก็จะสะท้อนจากกระจกเงามาเข้าที่เลนตาเรานะคะเราสามารถวาดเส้นแนวฉากขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะก็จะพบว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนั่นเองนะคะยังใช้หลัก ยังใช้กฎนะคะเกี่ยวกับการสะท้อนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะน้องก็จะบอกว่าอ้าวแล้วภาพเกิดที่ตรงไหนนะคะการเกิดภาพเกิดได้อย่างไรนะคะอันดับแรกก่อน เมื่อตาของเราเนี่ยนะคะได้รับ นะคะรังสีที่เกิดจากการหักเหของวัตถุผ่านกระจกมากระทบที่เลนตาแล้วเนี่ยนะคะเลนตาของเราก็จะเกิดการรวมแสงแล้วก็ไปตกกระทบที่เลนติน่าแล้วก็แปลงเป็นสัญญาณกระแสประสาทนะคะแล้วก็สมองก็จะแปลงเป็นภาพอีกทีหนึ่งนะคะแล้วภาพเกิดตรงไหนนะคะวิธีดูว่าภาพเกิดตรงไหนให้ทำอย่างนี้ค่ะ ให้เรามองว่านะคะตัวของกระจกเงาเนี่ยนะคะเป็นเหมือนเส้นแนวฉากนะคะถ้าเรานะคะวาดรังสีเห็นไหมต่อจากเส้นแนวฉากตรงนี้ซึ่งคือด้านหน้าของกระจกเนี่ยนะคะเป็นเส้นปะไปนะคะ เส้นแรกก็คือเส้นด้านบนนี้นะคะ เนาะวาดต่อไปทีนี้วิธีการวาดเราไม่ใช่วาดเอียงยังไงก็ได้นะคะเรามองว่ากระจกเงาเป็นเส้นแนวฉากใช่ไหมแสดงว่ามุมตกกระทบตรงนี้กับมุมสะท้อนตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะลากเส้นปะขึ้นไปเหมือนกันค่ะเส้นที่สอง ตรงนี้ตกกระทบตรงนี้ใช่ไหมคะมุมสะท้อนออกไปด้านหลังนะคะเส้นปะคือสะท้อนออกไปด้านหลังคือให้สมมุติว่าเป็นสะท้อนออกไปด้านหลังนะคะก็จะเป็นมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเช่นเดียวกันจะพบว่าจะเกิดจุดตัดของเส้นที่เราสร้างต่อไปด้านหลังเนี่ยสอง สองจุดตัด ตรงนี้แหละค่ะเป็นตำแหน่งของภาพนั่นจะเห็นว่าตำแหน่งของภาพเนี่ยอยู่ด้านหลังของกระจก วิธีการที่เราจะพิสูจน์ได้ไงว่าภาพอยู่ด้านหลังของกระจกไม่ได้อยู่บนผิวกระจกลองเอานิ้วเรานะคะไปชนที่กระจกแล้วมองจะเห็นว่ามันจะมีรอยต่อนะคะมันจะไม่แนบสนิทใช่ไหมคะระหว่างนิ้วมือจริงๆกับภาพของนิ้วบนกระจกนะคะแสดงว่าเป็นการพิสูจน์ว่าภาพเนี่ยนะคะเกิดด้านหลังกระจกนั่นเองนะคะ ถ้าเราวัดระยะนะคะ จากตัววัตถุไปยังผิวของกระจกเงา ก็คือระยะตรงนี้ แล้วก็ระยะของผิวกระจกเงาไปยังภาพ ไปยังตำแหน่งที่ภาพอยู่นะคะ และเราให้ P เนี่ยเป็นตำแหน่งของวัตถุ P prime เป็นตำแหน่งของภาพนะคะ เราจะพบว่าระยะวัตถุกับระยะภาพถ้าเราวัดนะคะ จะได้ค่าเท่ากันค่ะ ระยะวัตถุในที่นี้ให้เป็น S ระยะภาพให้เป็น S prime นะคะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าภาพที่เกิดบนกระจกเงานะคะ วัตถุอยู่ตรงไหนนะคะ ภาพก็จะอยู่ข้างหลังวัตถุ ถ้าเราวัดจากผิวของกระจกเงาไปยังวัตถุ แล้วผิวของกระจกเงาไปยังภาพจะพบว่าตำแหน่งของวัตถุกับภาพนะคะ วัดเป็นระยะเนี่ยจะได้ระยะที่เท่ากันนั่นเองนะคะ เราก็จะสรุปว่าระยะภาพจะเท่ากับระยะวัตถุ แต่ทีนี้ ภาพกับวัตถุเนี่ยเขาอยู่กันคนละที่ใช่ไหมคะ ถ้าเราให้ตำแหน่งด้านหน้าของกระจกเป็นบวกเป็นค่าบวกนะคะ แล้วก็ตำแหน่งด้านหลังของวัตถุเนี่ย เอ้ย ตำแหน่งด้านหลังของกระจกเป็นค่าลบ เราก็จะได้ว่านะคะ ระยะภาพหรือ S prime เนี่ยจะเท่ากับลบระยะวัตถุนั่นเองนะคะ คือถ้าเราแทนเป็นตัวเลขอะตัวเลขเขาอะจะเท่ากัน อย่างเช่น หนึ่งกับหนึ่งเท่ากัน แต่ว่า ระยะภาพเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเกิดคนละตำแหน่งของวัตถุไงคะ มันไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าระยะจากจุดที่เกิดการสะท้อนเนี่ยมันเท่ากันนะคะ ดังนั้นก็เลยให้เป็นลบนั่นเอง เพื่อที่จะบอกว่ามันอยู่กันคนละที่นะคะ ภาพนะคะจะอยู่ด้านหลัง ส่วนวัตถุจะอยู่ด้านหน้ากระจกนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็น S prime เท่ากับลบ S เนาะ ต่อมาค่ะ ภาพจากการหักเหแสงบ้าง การหักเหแสงเกิดเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางคนละชนิดกันนะคะ เอาแบบปกติก่อน ถ้าตาเราอยู่ในอากาศและวัตถุอยู่ในอากาศนะคะ การมองเห็นก็จะ คล้ายคลึงกับการสะท้อนแสงเมื่อกี้นะคะ ก็คือ อ มองเห็นจากอากาศโดยตรงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย แสงมาจากไหนนะคะ แสงมาจากวัตถุแล้วก็เข้าตาโดยตรงเลยนะคะ เข้าตาโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านกระจกใช่ไหมเมื่อกี้นี้เกิดการสะท้อนแล้วเกิดเห็นภาพขึ้นมา แต่นี้เรามองวัตถุไปปุ๊บ แสงจากวัตถุเข้าตาเรา เราก็มองวัตถุเลย แล้วก็วัดระยะได้จริงๆใช่ไหมคะ ก็คือระยะ S S ก็คือระยะวัตถุเนาะ ตำแหน่งวัตถุอยู่ตรงไหน ภาพก็อยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้คือการ ภาพที่เกิดจากการมองวัตถุตรงๆในตัวกลางเดียวกัน ตัวกลางเดียวกันหมายความว่าตา กับวัตถุอยู่ในตัวกลางเดียวกันนั่นเอง แต่ถ้าเอาใหม่ค่ะ วัตถุอยู่ในน้ำ ตาเราอยู่ในอากาศนะคะ เกิดอะไรขึ้น แสงจากวัตถุนะคะ ก็จะเดินทางมานะคะ ไปตกกระทบที่ผิวของรอยต่อระหว่างน้ำกับอากาศ และทำให้เกิดการหักเห หักเหในที่นี้น้ำมีดัชนีหักเหมากกว่าอากาศ ก็เลยทำให้แสงเนี่ยเบนออกจากแนวกลางออกไปใช่ไหมคะนั้นถ้าเราสร้างรังสีสองเส้นเนาะนะคะ เส้นไปทางด้านซ้าย แล้วก็เส้นไปทางด้านขวา จะเห็นว่าถ้าเรานะคะ วาดเส้นรอยต่อ ของรังสีที่หักเหออกไปเนี่ยนะคะ วาดลงมาให้มานะคะ ตัดที่แนวเส้นแนวฉากซึ่งเส้นตรงกลางนี้คือคือเส้นแนวฉากนะคะเป็นเส้นปะจะเห็นว่ามันจะตัดกันด้านบนตรงนี้ค่ะซึ่งสูงกว่า วัตถุนะคะดังนั้นระยะภาพที่เราเห็นจริงๆก็คือระยะที่เป็น รูปที่เป็นสีน้ำสีเทาอ่อนอันนี้นะคะเป็นระยะภาพที่เราเห็นนะคะซึ่งมีตำแหน่งที่ตื้นกว่าวัตถุจริงความตื้นความลึกดูจากไหนคะให้มองจากผิวน้ำผิวน้ำไปยังตำแหน่งภาพนะคะตื้นกว่าผิวน้ำไปยังตำแหน่งวัตถุนั่นเองนะคะในที่นี้เราให้ระยะภาพนะคะเป็น S prime ระยะวัตถุเป็น S นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นผู้สังเกตตาเราอยู่ในอากาศและมองวัตถุที่อยู่ในน้ำจะพบว่า ภาพที่เกิดขึ้นนั้นจะตื้นกว่าตำแหน่งของวัตถุจริงนั่นเองนะคะถ้าเรามาเขียนให้เข้าใจแบบ กระจ่างนะคะแล้วก็จะนำไปสู่สมการในการคำนวณนะคะทำได้แบบนี้วัตถุอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็ผู้สังเกตอยู่บนอากาศ แสงเดินทางจากวัตถุไปตกกระทบรอยต่อเกิดการหักเหในที่นี้น้ำมีดัชนีหักเหมากกว่าอากาศก็เลย รังสีหักเหก็เลยเบนออกจากเส้นแนวฉากนะคะแบบนี้เนาะ ถ้าเราวาดเส้นแนวฉากมาตรงจุดที่มีการตกกระทบแล้วก็หักเหนะคะเราจะพบว่า จากวัตถุเนี่ยแสงเดินทางจากวัตถุไปเนี่ยก็คือแสงที่สะท้อนออกมาเป็นเซตาหนึ่งเซตาหนึ่งในที่นี้ก็คือ มุมสะท้อนจากวัตถุนะคะไปตกกระทบนะคะของแนวรอยต่อตรงนี้ก็เป็นเซตาหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้คณิตศาสตร์นะคะ เซตาหนึ่งข้างล่างกับข้างบนนี้เป็นมุมแย้งกันเนาะเป็นมุมแย้งกันนะคะแล้วก็จากรังสีหักเหนะคะไปยัง เส้นแนวฉากที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ก็คือมุมหักเหนั่นเองก็คือเซตาสอง นะคะทีนี้แล้วภาพเกิดอย่างไรภาพวิธีการหาภาพนะคะจากรังสีหักเหเนี่ยนะคะเราสร้างเส้นปะนะคะต่อมานะคะให้เขามาตัดตรงเส้นแนวฉากนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดตัดแสดงว่าจุดตรงนี้ก็คือเป็นภาพนั่นเองนะคะเป็นภาพเป็นตำแหน่งของภาพที่จะมองเห็นนั่นเองนะคะ นั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตาสองเหมือนกันนะคะตามกฎของคณิตศาสตร์นะคะตามหลักของคณิตศาสตร์เนาะ ถ้าเราให้นะคะตำแหน่ง ของวัตถุคือวัดจากผิวน้ำไปยังวัตถุให้เป็น S นะคะตำแหน่งของภาพที่มองเห็นจากวัดจากผิวน้ำไปยังภาพเนี่ยก็จะเป็น S prime จะเห็นว่าตำแหน่งของภาพเนี่ยจะอยู่ตื้นกว่าตำแหน่งของวัตถุถ้าเราวัดจากผิวน้ำนะคะเนาะ ถ้าเรากำหนดให้นะคะจากเส้นแนวฉากเส้นแนวฉากในนี้ก็คือเส้นที่กระทำต่อวัตถุตรงนี้นะคะ นะคะตรงนี้ไปยัง เส้นแนวฉากที่เราสร้างขึ้นมาณจุดที่แสงเกิดการตกกระทบผ่านตัวกลางค่ะแสงเกิดการตกกระทบนะคะแล้วก็เกิดการหักเหตรงนี้เราจะให้ตรงนี้เป็น L ให้ตรงนี้เป็น L เนาะถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ในการหานะคะเราต้องการหา S ความสัมพันธ์ระหว่าง S prime กับ S นะถ้าเรามองเซตาหนึ่ง เรามองเส้นแนวฉากตรงนี้นะคะแล้วก็รังสีที่ไปตกกระทบตรงนี้แล้วก็ ผิวของน้ำที่เป็น L ตรงนี้นะคะก็คือเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง จะได้ว่า tan เซตาหนึ่งเซตาหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ tan คืออะไรคะ tan คือ ระยะที่ข้ามมุมก็คือ L แล้วก็ส่วนด้วยระยะที่ชิดมุมด้านที่ชิดมุมก็คือระยะ S ก็จะกลายเป็น L ส่วน S นั่นเองนะคะแต่ถ้าเราบุดดูอีกอันนึงก็คือเซตาสองเซตาสองคือตรงนี้ เรามองก็คือเส้นแนวฉากนะคะแล้วก็รังสี ตกกระทบตรงนี้นะคะแล้วก็ด้าน L ตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมอีกอันนึง แทนเซตาสองก็คือด้านตรงข้ามเซตาสองก็คือ L แล้วก็ด้านชิดเซตาสองคือตรงนี้ก็คือระยะ S prime นะคะ L ส่วน S prime นะคะถ้าเราเอาแทนเซตาหนึ่งหารแทนเซตาสองก็จะได้เป็น S prime ส่วน S นะคะ S prime ส่วน S แต่ในที่นี้นะคะมุมเซตาเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นมุมที่มีค่าน้อยมากๆถ้ามุมเซตามีค่าน้อยมากๆ tan เซตาจะเท่ากับไซน์เซตางั้นเราสามารถเปลี่ยน tan ให้กลายเป็นไซน์ได้นะคะก็จะกลายเป็นว่าไซน์เซตาหนึ่งส่วนด้วยไซน์เซตาสอง นะคะจะเท่ากับ S prime ส่วนด้วย S และเราก็ใช้กฎของ Snell นะคะ เอ็น หนึ่ง ไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับ เอ็น สอง ไซน์เซตาสองมาแทนกลับไปกลับมาก็จะได้เป็น เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง นั่นเองนะคะทีนี้เรามาพิจารณาว่าตัวแปรแต่ละตัวนั้นคืออะไรนะคะ ให้น้องจำว่าอะไรที่ห้อยหนึ่งนั้นเป็นของวัตถุอะไรที่ห้อยสองนั้นเป็นของผู้สังเกตนะคะงั้นไซน์เซตาหนึ่งก็คือไซน์ของผู้เอ้ยไซน์ของวัตถุนะคะหารด้วยไซน์เซตาสองก็คือไซน์ของอ่า ผู้สังเกตนั่นเองนะคะเซตาหนึ่งคือตกกระทบเซตาสองก็คือหักเหนะคะ อ่าในที่นี้ S prime คือลึกปรากฏปรากฏนะคะปรากฏอยู่ที่ไหนปรากฏอยู่ที่ผู้สังเกตนะส่วน S เนี่ยนะคะเป็นความลึกจริงซึ่งเป็นตำแหน่งของวัตถุ นะคะ เอ็น สอง นะพี่บอกว่าห้อยสองห้อยสองก็คือเป็นของผู้สังเกตแสดงว่า เอ็น สอง คือเป็นดัชนีหักเห ของตัวกลางที่ผู้สังเกตอยู่ ส่วน เอ็น หนึ่ง ห้อยหนึ่งคือของวัตถุคือดัชนีหักเหของตัวกลางที่วัตถุอยู่นั่นเองนะคะห้ามสับสนนะเวลาพี่จำพี่จำอย่างนี้ถ้าเป็นไซน์เซตาเนี่ยเซตาด้านบนเนี่ยจะเป็นของวัตถุด้านล่างเนี่ยจะเป็นของผู้สังเกต แล้วก็เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งหนึ่งจะเป็นของผู้สังเกตนะคะแล้วก็เอ้ยขอโทษทีค่ะฝั่งหนึ่งเนี่ยด้านบนจะเป็นของผู้สังเกตด้านล่างจะเป็นของวัตถุนั่นเองอันนี้คือวิธีที่พี่จำเนาะอ่ามาดูตัวอย่างค่ะ น้ำไปปลาอยู่ในน้ำที่ระดับความลึกจากผิวน้ำ ศูนย์จุดสอง เมตร ความลึกปรากฏของปลาเป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อผู้สังเกตปลาในแนวดิ่งตรงตัวปลา กำหนดให้ดัชนีหักเหของอากาศเท่ากับหนึ่งและดัชนีหักเหของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม นะคะ ให้ดัชนีหักเหมาแล้วก็ให้ความลึกของปลามานะคะ วิธีการเราต้องมาหาก่อนว่าอะไรเป็นวัตถุอะไรเป็นผู้สังเกต ถ้าจากข้อความปลาอยู่ในน้ำที่ระดับความลึก ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ ความลึกปรากฏของปลาเป็นเท่าไหร่ แสดงว่าปลาเป็นวัตถุค่ะ ในที่นี้ปลาเป็นวัตถุ วัตถุอยู่ในไหน อยู่ในน้ำ ผู้สังเกตเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใคร น่าจะเป็นคนนะคะ ผู้สังเกตอยู่ในไหน อยู่ในอากาศ ในอากาศ เราก็เข้าสมการเลย เข้าสมการ S prime ส่วนด้วย S เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ด้านบน ในที่นี้ไม่มีเซตานะคะ ไม่มีเซตา แสดงว่าด้านบนทั้งหมดจะเป็นของผู้สังเกต ด้านล่างจะเป็นของวัตถุนะคะ เนาะ ดังนั้น S prime กับ เอ็น สอง เนี่ยเป็นของผู้สังเกต S กับ เอ็น หนึ่ง เนี่ยเป็นของวัตถุนะคะ เราก็แทนเนาะ S prime เราต้องการจะหาเพราะคือลึกปรากฏนะคะ ส่วน S เนี่ยคือตามระยะของวัตถุ วัตถุในนี้ก็คือปลา ปลาอยู่ไหน อยู่ลึกจากผิวน้ำ ศูนย์จุดสอง เมตร เราก็แทนด้วย ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ เอ็น สอง ในที่นี้คือของผู้สังเกต ผู้สังเกตอยู่ในไหน ในอากาศ อากาศมีดัชนีหักเหเท่าไหร่ หนึ่ง ก็แทนด้วยหนึ่งนะคะ เอ็น หนึ่ง เป็นของวัตถุ วัตถุคือใคร คือปลา ปลาอยู่ไหน อยู่ในน้ำ น้ำมีดัชนีหักเหเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม ก็แทนด้วย หนึ่งจุดสาม นะคะ วิธีการคิดคือเอา หนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดสอง นะคะ ได้เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนั่นเอง จะเห็นว่าลึกปรากฏของปลา นะคะ อยู่ตื้นนะคะ กว่าตัวปลาจริงๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามองจากดัชนีหักเหน้อยไปยังดัชนีหักเหมากนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ถ้าปลาตัวหนึ่งนะคะ มองนกบนฟ้าที่อยู่สูงจากผิวน้ำ ยี่สิบ เมตร ปลาจะปลาจะเห็นนะคะ ไม่ใช่เป็น ปลาจะเห็นนกอยู่สูงจากผิวน้ำเท่าไหร่ กำหนดให้ดัชนีหักเหของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม ดัชนีหักเหของอากาศเท่ากับหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เรารู้ตำแหน่งแล้วเราก็รู้ดัชนีหักเห แสดงว่าเราจะจะใช้สูตร S prime ส่วน S เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง แน่นอน แต่เราต้องหาก่อนว่าอะไรเป็นวัตถุอะไรเป็นผู้สังเกตนะคะ ปลาตัวหนึ่งมอง ปลาเป็นเป็นผู้มอง แสดงว่าปลาเป็นผู้สังเกต มองใคร มองนก แสดงว่านกเป็นวัตถุนะคะ ในที่นี้นกเป็นวัตถุ วัตถุในที่นี้อยู่ไหน อยู่ในอากาศ ใครเป็นผู้มอง ปลา แสดงว่าปลาเป็นผู้สังเกต ปลาอยู่ในไหน อยู่ในน้ำนะคะ เราก็ใช้สมการ S prime ส่วน S เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ด้านบนเป็นของผู้สังเกต ด้านล่างเป็นของวัตถุนะคะ งั้นเราต้องการหา S prime เนาะนะคะ ตำแหน่งที่ปลาจะเห็นนกใช่ไหมคะ S prime เราต้องการจะหา ดังนั้น วัตถุคือนก นกอยู่ตำแหน่งไหน นกอยู่สูงจากผิวน้ำ ยี่สิบ เมตร ก็แทนด้วย ยี่สิบ เมตรนะคะ เท่ากับ เอ็น สอง คือผู้สังเกต สังเกตคือใคร คือปลา ปลาอยู่ไหน อยู่ในน้ำ น้ำมีดัชนีหักเหแสงเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม ก็แทนด้วย หนึ่งจุดสาม นะคะ แล้ว วัตถุก็คือ เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง คือปลา ปลาอยู่ในไหน ไหนคะ ขอโทษทีค่ะ เอ็น หนึ่ง คือนก นกอยู่ไหนคะ ยกอยู่ในอากาศนะคะ เราก็แทน เอ็น หนึ่ง ด้วย หนึ่ง นั่นเอง วิธีคิดคือเอา หนึ่งจุดสามสาม หาร หนึ่ง แล้วคูณ สอง นะคะ จะได้เป็น ยี่สิบหกจุดหก เมตร นั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะ การมองผ่านกระจกเงาเนี่ยเป็นลักษณะการมองเห็นภาพจากการสะท้อน จะได้ว่านะคะ ระยะวัตถุกับระยะภาพนั้นมีระยะที่เท่ากัน แต่วัตถุอยู่ข้างหน้ากระจก ภาพอยู่ข้างหลังกระจก แต่ถ้าเกิดเป็นภาพที่เกิดจากการหักเหนะคะ เราก็จะมีสมการในการคำนวณคือ sin เซตาหนึ่งส่วนด้วย sin เซตาสองเท่ากับ s prime ส่วนด้วย s แล้วก็เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ให้จำอย่างนี้ค่ะ ถ้ามีมุมเซตา เซตาด้านบนจะเป็นของวัตถุ ด้านล่างเป็นของผู้สังเกต แต่ถ้าเป็น s กับ n ด้านบนจะเป็นของผู้สังเกต ด้านล่างจะเป็นของวัตถุนะคะ และถ้าน้องๆอยากฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้น อย่าลืมเข้าไปชมในเว็บไซต์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้และอยากเก็บไว้ดูต่อไป อย่าลืมกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องๆด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ